Mix and match, it's fun to do what Barbie
เมื่อพูดถึงของเล่นที่เป็นตำนานในวัยเด็กของใครหลายๆคนแล้ว ชื่อแรกๆที่ทุกคนมักจะพูดออกมาก็คงหนีไม่พ้นตุ๊กตา Barbie ตุ๊กตาหญิงสาวสวย ผมบลอนด์ทองที่ครองใจเด็กผู้หญิงแทบทุกคนมายาวนานกว่า หกสิบสี่ ปี และวันนี้ผมขอนำเสนอ My Favorite Person Ruth Handler ตัวมารดาผู้สร้างตุ๊กตา Barbie เอเลียตและรูธ แฮนเลอร์ สองสามีภรรยาชาวอเมริกันที่มีความแตกต่างกันสุดขั้ว เอเลียตคือชายหนุ่มผู้เปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ส่วนรูธคือหญิงสาวที่มั่นใจและเฉียบขาดในเรื่องธุรกิจ ทั้งสองเป็นเจ้าของธุรกิจผลิตกรอบรูปร่วมกับหุ้นส่วนที่มีชื่อว่า ฮาโรลด์ แมทแมสัน โดยใช้ชื่อธุรกิจของพวกเขาว่า Mattel ต่อมา เอเลียตได้นำเศษไม้และเศษพลาสติกที่เหลือจากการทำกรอบรูปมาใช้ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์สำหรับบ้านตุ๊กตาขายจนประสบความสำเร็จ และฮาโลได้ขายหุ้นคืนให้กับสองสามีภรรยาแฮนเลอร์ Mattel จึงเบนเข็มมาทำธุรกิจของเล่นอย่างจริงจัง ก่อนที่ตุ๊กตา Barbie จะถือกำเนิดขึ้นนั้น Mattel ได้ผลิตของเล่นออกมาหลายอย่าง เช่น อูคูเลเล่จากพลาสติก เปียโนจิ๋วจากพลาสติก ซึ่งทั้งสองอย่างได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี แต่ทว่าเอเลียตก็ได้พบปัญหาเรื่องคุณภาพของสินค้าและการคำนวณต้นทุนที่ผิดพลาด ทำให้สองสามีภรรยาตระหนักได้ว่าธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นจะต้องมีทั้งเอกลักษณ์และคุณภาพ
Price are the best ones.
การถือกำเนิดของตุ๊กตา Barbie เริ่มมาจากในวันหนึ่งที่รูธสังเกตว่าบาบาร่าลูกสาวของเธอนั้นชอบเล่นตุ๊กตากระดาษ โดยมอบบทบาทให้กับตุ๊กตาเหล่านั้น ซึ่งในสมัยนั้นเด็กผู้หญิงมีของเล่นน้อยมาก หากไม่เล่นตุ๊กตากระดาษก็ต้องไปเล่นตุ๊กตาเด็กทารกที่พวกเธอต้องสวมบทบาทเป็นแม่ มันช่างไม่ต่างอะไรกับวัฏจักรการแต่งงานเลี้ยงลูกและทำงานบ้านในชีวิตจริงที่จะต้องพบในอนาคต ทำไมเด็กผู้หญิงถึงไม่มีทางเลือกอื่นๆนอกจากการเล่นเป็นแม่ล่ะ ความคิดของรูธเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นหลังจากที่เธอกลับมาจากการไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์และได้ซื้อตุ๊กตาบิลลิลี่ตุ๊กตาหญิงสาวรูปร่างผอมเพรียวที่ผลิตมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะกลับมาด้วยเพื่อนำมาเป็นต้นแบบตุ๊กตาของเธอ แต่ตุ๊กตาของรูธผลิตมาเพื่อเติมเต็มความฝันของเด็กผู้หญิงและเพื่อให้เด็กผู้หญิงทุกคนเห็นว่าเราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นและรูธก็ได้ตั้งชื่อตุ๊กตาของเธอว่า Barbie ตามชื่อลูกสาวของเธอ Barbie ปรากฏตัวครั้งแรกในงาน American International Toy Fair ที่นิวยอร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ในลุคหญิงสาวในชุดว่ายน้ำลายขาวดำ ผมสีบลอนด์ยาวตรง และมีหน้าม้า ซึ่งหลังจากการวางขายภายในปีแรก Barbie มียอดขายกว่า สามแสนห้าหมื่น ตัว นอกจากอุดมการณ์ที่แสนจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงของรูธแล้ว กลยุทธ์ทางการตลาดที่สุดแสนจะเฉียบขาดก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับบริษัทอย่างมหาศาล นั่นก็คือ คุณสามารถเป็นเจ้าของ Barbie ได้ในราคา สาม ดอลลาร์ แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนบทบาทและอาชีพให้กับตุ๊กตาของคุณ คุณก็ต้องเปลี่ยนชุดให้เธอด้วยสิ ซึ่งเสื้อผ้าของ Barbie จะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า ดอลลาร์
You can tell she's a princess. She doesn't
จากเรื่องราวทั้งหมดของรูธจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกเธอเป็นหนึ่งในนักบริหารที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการบริหารจัดการ เพราะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตุ๊กตา Barbie กลายเป็นหนึ่งใน pop culture ของสังคมเด็กผู้หญิงทั่วโลกไปแล้ว และการได้เรียนรู้เรื่องราวของรูธทำให้เราได้ข้อคิดที่น่าสนใจอยู่หลายอย่าง ทั้งเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคมโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงผ่านของเล่น การทำธุรกิจแบบแหวกค่านิยมของคนในสมัยนั้น รวมไปถึงการนำความคิดสร้างสรรค์อุดมการณ์มาผนวกกับแนวคิดในการบริหารจัดการธุรกิจของตนเอง จนกลายมาเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเราสามารถนำหลักและแนวคิดที่ได้ไปใช้ในการทำงานสร้างสรรค์ต่างๆ รวมไปถึงการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดีเลย
Get your sparkle on. Show this world where you belong. All it takes is a little faith, believe it.